สวัสดีครับท่าน Management Guru กับผมดร.ทอง BT เรื่องราวดีๆมากมายที่ต้องนำมาขยายให้ฟังนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับทองสตอรี่นะครับเราจะมาเล่าสู่กันฟังก็คือ 5 สิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับคนทำงานมีอะไรบ้างเรามาดูเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือเวลาเราทำงานเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับงานครับอย่าไปสนใจที่จะเล่นแต่โทรศัพท์ครับเราจะสังเกตนะคนบางคนแบบยุ่งแต่แบบว่าอยากจะดูไลน์ดู TikTok ดู Facebook ดูนู่นดูนี่ดูอยากรู้เรื่องคนอื่นไปทั่วในเวลางานอย่างนี้ไม่ดีครับถ้าเป็นไปได้เราต้องเล่นในเวลาช่วงพักของเรานะครับหรือเวลาที่เราอยู่บ้านนะครับจะดีที่สุดนะครับ2ก็คือเวลาเราทำงานนะครับอย่าไปหลับอย่าไปเหม่อลอยครับเราต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเวลาที่เราจะไปทำงานนะครับ3ก็คือไม่คอยคำสั่งครับคนประเภทนี้ก็คือนะครับเขาจะช้าขี้เกียจรอครับก็เลยไปปรับเครื่องทันทีเลยสุดท้ายเครื่องจักรก็เสียงานก็เสียไปด้วยนะครับไม่รู้จักที่จะคอยนะครับ อันนี้ต้องใช้หลักที่ว่าไม่ดีไม่ชัวร์ไม่ทำนะครับเกิดปัญหาก็ต้องหยุดเรียกรอนะครับข้อที่4คือนั่งเมคข้อมูลโอ้โหอันนี้แสบเลยนะครับก็เราต้องใช้หลักบริหารบนข้อเท็จจริงนะครับ management by fact ไม่ใช่แบบมั่วๆมาข้อมูลบอกว่าตรวจสอบเครื่องจักรแล้วแต่จริงๆยังไม่ได้ตรวจหรือ จำนวนมีทั้งหมดบอกว่ามี500ใน store นะครับในระบบบอกมี500แล้วก็เราไปดูข้อมูลจากใน store 500มี500แต่ในความเป็นจริงไปเช็คที่หน้างานเหลือเพียงแค่490อันนี้หายไป10อันนี้ก็ไม่ได้นะครับต้องบริหารบนข้อเท็จจริงแล้วก็สุดท้ายก็คือนะครับหุนหันพลันแล่นนะครับโอ้อันนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับเวลาทำงานมุทะลุดุดันนะครับเราต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับอย่าหุนหันพลันแล่นครับผมเราต้องตั้งสติมีสมาธิใจเย็นๆนะครับแล้วก็เอาใจคนอื่นมาใส่ใจเรานะครับและนี่แหละครับคือ5สิ่งที่ไม่ควรทำคือเล่นโทรศัพท์นะครับหลับในเวลางานนะครับ แล้วก็เหม่อลอยไม่คอยคำสั่งนะครับนั่งเมคข้อมูลแล้วก็หุนหันพลันแล่น5สิ่งนี้ถ้าใครไม่ทำเวลางานโอกาสประสบความสำเร็จมีสูงแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม Management Guru by Dr. Tong BT เรื่องราวดีๆมากมายที่ต้องนำมาขยายให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ติดตามในใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ